เห็นคุณอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพูดแบบนี้ผมว่าแกเข้าถึงธรรมะแล้วล่ะครับ พูดแบบไหนพูดว่า มั่นใจปมที่ดินเขากระโดง อนุทินลั่นใครทำอะไรไว้ต้องรับผิดชอบ ที่บอกว่าแกเข้าถึงธรรมะก็คือคำที่ว่าลั่นใครทำอะไรไว้ต้องรับผิดชอบนั่นแหละครับเข้าถึงธรรมะบทไหน พุทธภาษิตของพระพุทธเจ้าที่บอกว่ากัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนั่นแหละครับ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมก็หมายความว่า สัตว์ใดมนุษย์ใดคนใดทำกรรมอะไรไว้ทำอะไรไว้ก็จะต้องรับผิดชอบหรือว่าได้รับผลของกรรมนั้น มันก็จะสอดคล้องกับที่คุณอนุทินพูดไว้ว่าใครทำอะไรไว้ต้องรับผิดชอบหมายความว่าก็จะต้องได้รับผลแห่งการกระทำนั่นแหละครับ คำว่ากรรมมันเป็นคำกลางๆไม่ได้บุลลี่ไม่ได้ขิงไม่ได้ด้อยค่าใครครับกรรมคือการกระทำหมายความว่าใครทำอะไรไว้ก็จะได้รับสิ่งนั้นครับ คุณอนุทินพูดว่าใครทำอะไรไว้ต้องรับผิดชอบก็หมายความว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั่นแหละครับอันนี้พูดอย่างแบบนี้ไม่ได้หมายถึงว่าคุณอนุทินจะต้องรับผลอะไรนะครับ เป็นคำกลางๆที่กล่าวเรื่องนี้ครับ